ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม BMW นะครับ ซีรีส์สาม รหัสตัวถังคือ G ยี่สิบ นะครับ รถคันนี้เนี่ยเป็น สามสองศูนย์ ดี เป็น ซี บี ยู รถไม่มีกล้องมองหลังมานะครับ เราได้ทำการติดตั้งตัวชุด Video Interface นะครับ แล้วก็กล้องมองหลังคุณภาพสูงเป็นของ QCAM นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Made in Korea แล้วก็จะมีตัวกล้องบันทึกด้วยนะครับ เป็นของ iRoad รุ่น เอ็กซ์ ห้า นะครับ Made in Korea เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการติดตั้งและการใช้งานกันนะครับ ผมจะพามาชมในส่วนของกล้องต่างๆนะครับ ตัวนี้กล้องด้านหลังเนี่ยเป็นกล้อง QCAM นะครับ ติดตั้งตาม panel ที่ทางศูนย์เนี่ย recommend ให้ติดตั้งนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนแรกนะครับ มีระบบปรับแสงอัตโนมัติในที่มืดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Made in Korea นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของกล้องบันทึกนะครับ iRoad เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ ติดตั้งตามตำแหน่งตรงนี้สายเนี่ยถูกซ่อนหมดนะครับ ไม่มีการมานั่งเสียบกับจุดบุหรี่นะครับ แล้วก็ชุดด้านหลังนะครับ ส่วนการใช้งานต่างๆ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน BMW นะครับ Series สาม G ยี่สิบ นะครับ ตัว สามสองศูนย์ ที่เป็น ซี บี ยู นะครับ รถตัวนี้ไม่มีกล้องมองหลังมานะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะให้รับชมตัวฟีเจอร์กล้องมองหลังกันก่อนนะครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ ภาพกล้องจะตัดเป็นแบบนี้ มีเส้นบอกระยะนะครับ เป็น dynamic เราหักเลี้ยวพวงมาลัยปุ๊บเส้นเลี้ยวตามนะครับ เป็น พี ไอ เอส function นะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือก็จะมี พี ดี ซี sensor ปรากฏขึ้นมานะครับ เราคืนเกียร์นะครับ ไปเป็นเกียร์ D เกียร์ N เกียร์ P ภาพก็จะตัดขึ้นที่เป็น พี ดี ซี sensor แบบนี้ จนกระทั่งรถเคลื่อนที่ไปข้างหน้า สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไฟดวงนี้ดับปุ๊บ ภาพก็จะตัดกลับเข้ามาสู่หมวดปกติที่เราใช้งานกันอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นฟีเจอร์ของกล้องมองหลังนะครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของกล้องบันทึก iRoad นะครับ รุ่น เอ็กซ์ ห้า นะครับ นี่ เราก็ทำการโหลดแอปพลิเคชัน iRoad ขึ้นมานะครับ ดู Live View ได้ อันนี้เป็นกล้องหน้านะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นกล้องหลัง นี่ก็เป็นกล้องหลังนะครับ ตัวนี้เป็น Full เอช ดี นะครับ ตัวชิปด้านในเป็น Sony Starvis นะครับ ความคมชัดค่อนข้างสูงมากๆนะครับ จะไม่เหมือนกล้องที่เป็นกล้อง Full เอช ดี ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็การตั้งค่าจะมีในส่วนของ
User access disabled.
เอ่อการตั้งค่าการบันทึกนะครับ การตั้งเวลานะครับ แล้วก็รวมถึงระบบ เอ ดี เอ เอส พวกนี้เนี่ยมี Optional เพิ่มเติมด้วย เราสามารถที่จะซื้อสาย จี พี เอส เข้ามาปุ๊บเนี่ย เปิดระบบ เอ ดี เอ เอส ได้เลยนะครับ เอ ดี เอ เอส คืออะไร เป็นการเปิดระบบเพื่อเอ่อให้ใช้งานระบบย่อย คือการเปลี่ยนเลนกระทันหัน แล้วก็เข้าใกล้รถคันข้างหน้ามากจนเกินไปนะครับ แล้วก็รวมถึงกล้องตัวนี้เนี่ยมีระบบ Parking Mode นะครับ ไว้สำหรับเวลาที่เราจอดรถเกิดมีคนมาชนรถเรานะครับเนี่ยครับเป็น Impact Sensitivity ต่างๆเนี่ยอยู่ใน Parking Mode เห็นไหมฮะ แล้วก็รวมถึง Motion Detection เนี่ยขณะที่เราไม่ได้อยู่ที่รถนะครับ มีเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเขาบันทึกด้วยนะครับ มีคนมาชนรถเราบ้างละมีคนมาเข้าใกล้ๆรถเรา มาด้อมๆมองๆว่า เอ้ย รถเราด้านในรถเนี่ยมีของมีค่าอะไรบ้าง พวกนี้เนี่ยเราเปิดการทำงานต่างๆขึ้นมาได้เลยนะครับ รวมถึงเราสามารถที่จะเรียกดูไฟล์นะครับ
Users connected.
ผ่านตัวระบบตรงนี้ได้เลย ก็จะแบ่งออกไปเป็น normal กับ event normal คือไฟล์ปกติ event คือเป็นการบันทึกที่มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญต่างๆนะครับ เนี่ยครับ
User starting start now.
เขาก็จะ list ลงมาเต็มไปหมดเลย
Recording in progress.
แล้วก็มีการระบุถึงวันที่เวลาต่างๆนะครับ ฟีเจอร์กล้องตัวนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ
Restart recording.
สินค้าตัว iRoad เนี่ยรับประกัน สอง ปีนะครับ แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ made in Korea แท้ๆนะครับ ทำที่เกาหลีแท้ๆเลยนะครับ ครับ ระบบทั้งหมดของเจ้าตัว G ยี่สิบ นะครับ สามสองศูนย์ ดี คันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ ทู ดิน Thailand ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง หก ห้า หก หก ครับ หรือเข้าไปรับชมผลงานอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ YouTube Channel สอง ดิน Thailand ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ